ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่ใน Roblox ที่ map ชื่อว่า เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ดอน อันนั้น อะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะ เราก็อ่ะ เริ่มแล้วเราก็เราก็ตายอย่าง แบบเราตายแบบงงๆ อันนี้เราก็ เออเออวิ่งหนีฆาตกร Jeff the Killer แล้วก็ต้อง เอ่อ อะไรนะ ต้องหลบมันให้ได้ อย่าให้มันจัดการเราอะ อ้า ไม่ ฉันยังไม่ทำอะไรผิดเลยเออ ตายกันหมด โอ้โอ ชึบ ชึบ อือหือ เราต้องเออหยิบไปเอา item ให้ได้คน item เยอะแยะเนี่ย แต่ก็ สมน้ำหน้าเพื่อนอดเก็บได้เลย เพื่อนเสียใจว่า ว่าทำไมฉันไม่ได้ speed coin นั้นอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรสักอย่าง ไอ้สีเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบปีน ถึง หายเลย เย้ฉันชนะ ฉันรอดแล้ว แล้วรอบต่อไปดูซิว่าใครจะกดปุ่มได้ เย้ เอเลี่ยน อย่าไปยุ่งกับ ยู เอฟ โอ ก็ได้ เอ้ย เราโดนได้นะ ยู เอฟ โอ อือหือโดนกองมัน ไม่โดนหรอก แต่โดน เราก็ ไอ้บานี่ โอเค เราสามารถซื้อ เราสามารถซออือซื้อมาอีกซื้อ กระต่ายแน่ บายบายเพื่อนรัก เราสามารถซื้อสัตว์เลี้ยงได้ เราขอไปซื้อแพนด้าเพราะว่าแบบ แล้วเงินก็ไม่มีวันหมดด้วยนะ เงินไม่มีวันหมด อือหือ rocket rocket เราต้องเอ่ออยู่ ไม่รู้อยู่บนนี้จะเป็นยังไง เราดู คนขึ้นไปตรงนั้นละ ตูม rocket หล่นลงมา คืออะไรอ่ะ เอาแล้วปุ่ม โอเค ปุ่มกลับมาแล้ว นี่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  Coffee Date ฉันไม่อยากนั่งเว้ย ฉันอยากเดินไปมากกว่า โอ้ติดติดติด แล้วจะเต้นไปอีกนานไหมตรงนั้นอะ พอแล้วเหอะ อ๋อไอแอม เรามีแล้ว เราขอเอา speed coin อันต่อไป เราไม่รู้มันนั้นเขาเรียกว่ากเวตตี้คอย แต่เราที่รู้ มันก็วิ่งเราเท่ากันนี่ ช่างเหอะ ต้องวิ่งหนีต้องหลบมันก็บ้าน อ้าวเฮ้ยเสียของเลยเห็นไหม อันนี้เราขอซื้อแพนด้าต่อ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงก็มีสองตัวด้วยด้วย สามสี่ห้า โอ้โหสัตว์เลี้ยงเป็นกองเลย ดู มีแคทไหมเนี่ย มีแมว อืมอะไรนี่ มาเดี๋ยวเราจะขับรถ อ้าวเริ่มมีคนขับไปแล้วอ่ะ อ่ะอันนี้ต้องขับไม่ได้นะ เอาตกเลย ตกไปก่อนแล้วไม่ต้องมา survival กันเลย ตกไปแล้วทำไงอะ ดูแลวซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ Bird Cat อนุโลมสัตว์เลี้ยงให้หมดเลย ดูทุกคนดูสัตว์เลี้ยงเราไว้โคตรบ้าเลยทำไมมันกองมาตั้งหลายตัว กองมาตั้งหนึ่งตัวก็พอแล้วเนาะ นั่นไง มาแล้ว โอ้ยอย่ามายุ่งกับสัตว์เลี้ยงฉันดิฉันสัตว์เลี้ยงฉันยังเดินไม่ ไม่เห็นถนัดเลยมันติดกันอยู่เนี่ย โอ้เอเลี่ยนมันเดินตาม เอเลี่ยนเดินตามเอเลี่ยนไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยหนูกินกล้วยบนหลังคาตกลงมาทายาหม่องล้านร้อยกล่อง ใครจะกดปุ่มวะ เอาเฮ้ย อันนี้เราขอเลือก ไอ้สีแดงกันนะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แล้วว่าสีแดงตกนะอยากรู้เลย เอาเฮ้ยเสียตรงนั้นตก ภารกุงภารกิจแอดเพื่อน ทำไมชอบตกอ่ะ สมน้ำหน้าตกลงมาเลย สัตว์เลี้ยงมาซ้อนกันตั้งหลายตัว ฉันว่าควรฉันควรได้อันนั้นนะ อือหือกระโดดตกเลยเพื่อนเอ้ย จริงเลยนะเพื่อนอะ ฉันได้ละ แนวทำน้ำ อี ไอ ไอ เออใครก็ได้ไปเก็บเก็บไว้ที่คอยเองเลย เราไม่เอาละ เราค่อยเก็บตอนเราแบบอ่ะ ฟืบ แล้วไง แล้วไงแล้วไงแล้ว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  แล้ว มาเฮ้ยเกือบตกนั้น เกือบตกตาย อะไรอ่ะไม่มีเสียงเพลงเลย <coughs> No No ไอเราเป็น Among Us ได้ เราเราขอเอาสีแดงกันนะ นี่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  Among Us ทารุน อีสัตว์เลี้ยงนี่มันไล่ตามมาเต็มเลย โอ้ยโอ้โห Among Us เอาตก คลิปนี้ก็จบกันแค่นี้แหละ บ๊ายบาย